Kenji Delivery สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ Hello everyone สวัสดีครับน้องๆม .สาม ทุกคนเอาวันนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ ห้า แล้วในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเราจะมาทำใบงานที่ สิบสองจุดหนึ่ง นั่นเอง ในชื่อเรื่องว่า Sports Sport แปลว่าอะไรครับ Sport แปลว่ากีฬาครับ Sport แปลว่ากีฬา อ่า เราจะเรียนเกี่ยวกับกีฬาเลย ทั้งกีฬาทางน้ำ กีฬาทางบก กีฬาในร่ม กีฬาข้างนอกนะครับ ก็คือในใบงานนี้นะเราจะต้องทำอะไร direction คำสั่งบอกว่า complete the table with the following word ก็คือให้เติมคำศัพท์ พวกนี้ครับ ลงใส่ในช่องว่าง โดย ระบุว่า กีฬาแต่ละประเภทคือ สอดคล้องกับกีฬาอะไร อย่างเช่นกีฬาทางน้ำ เราก็เอาคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาทางน้ำลงมาใส่ นั่นเอง แต่ก่อนจะทำเราจะต้องแปลคำศัพท์แล้วก็รู้คำศัพท์ก่อน โอเคเนาะ อ่าส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างเป็นเขียนชื่อกลุ่มนะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเราแล้วก็ของเพื่อนนะครับ โดยแบ่งกลุ่มกันนะครับ ตั้งชื่อกลุ่มว่ากลุ่มอะไรก็ได้ จะเป็นกลุ่มของอ่าดอกไม้สัตว์ แต่ต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในบางโรงเรียนนะ ก็ต้องเขียนชื่อกลุ่ม บางโรงเรียนไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ เราจะทำแค่ส่วนข้างบน อ่าแล้วแต่บางโรงเรียนนะ แต่วันนี้สิ่งสำคัญเราจะต้องทำใบงานที่ สิบเอ็ดจุดสอง ก็คืออ๋อ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เนาะ ก็คือใบงานชิ้นนี้ โอเค เราจะมาแปลเลยนะครับคำศัพท์ของกีฬาแต่ละกีฬา โอเค อันแรกนะครับ water sport water แปลว่าอะไรเด็กๆ water แปลว่าน้ำใช่ไหม sport แปลว่ากีฬา รวมกันคือกีฬาทางน้ำ ต่อมา indoor sport indoor แปลว่าข้างในใช่ไหม sport แปลว่ากีฬารวมเป็นกีฬาภายใน โอเค ต่อมา out แปลว่าออกใช่ไหม door แปลว่าประตู sport แปลว่าอะไรครับ กีฬารวมกันก็คือกีฬาภายนอก หรือว่ากีฬากลางแจ้งนั่นเอง อือฮึ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ครับ อันแรกเลย อ่านว่าอะไรครับ B A D M I N T O N อ่านว่า badminton badminton แปลว่าอะไรครับ badminton กีฬาแบดมินตันไงครับ เขียนลงไปเลย bad Minton ต่อมาเลยนะครับ water polo water polo water polo คืออะไรครับ กีฬาโปโลน้ำนั่นเอง กีฬาโปโลน้ำอ่ะ มีใครยังไม่เคยเห็นกีฬาโปโลน้ำบ้าง ดูเลย และนี่นะครับก็คือกีฬาโปโลน้ำ โอเค ต่อมามาดูเลยนะครับ F O O T B A L L อ่านว่า football football แปลว่าอะไรครับ กีฬาฟุตบอลนั่นเอง น้องๆผู้ชายน่าจะชอบนะ กีฬานี้ครับฟุตบอล ต่อมา table tennis table tennis อ่ะ table tennis แปลว่า ปิงปองครับ กีฬาปิงปอง โอเค ต่อมา อันนี้อ่านว่าอะไรครับ diving diving D I V I N G diving แปลว่า กีฬาดำน้ำครับ อ่า ดำน้ำ มีใครชอบ diving ไหมครับ diving ต่อมานะครับ and next word is อันนี้อ่านว่า sailing sailing S A I L I N G sailing คือการเดินเรือครับ การเดินเรือ อ่า การเดินเรือเป็นยังไง ดูกันเลย ต่อมานะฮะ B A S K E T B A L L อ่านว่า basketball basketball น้องๆผู้ชายน่าจะชอบนะกีฬานี้ basketball อ่ะ ถ้าใครเล่นกีฬาเนี้ยตัวจะสูงนะครับ อืม ถ้าใครอยากสูงให้เล่น basketball basketball ต่อมา G O L F golf กีฬากอล์ฟนั่นเองตีกอล์ฟ มีใครชอบเล่นกอล์ฟบ้างเด็กๆ กอล์ฟ ต่อมา รักบี้ รักบี้คือกีฬารักบี้ครับ รักบี้ เรามักจะเห็นชาวอเมริกันนะ นักเรียนชาวอเมริกันเล่นกีฬารักบี้นะฮะ โยนลูกบอลใช่ไหม ลูกลูกรักบี้ครับ ส่งต่อกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นยังไง ดูเลย โอเค มาดูเลยนะครับ กีฬาแรก กีฬาแรกนะครับ แบดมินตัน แบดมินตันเป็นกีฬาอะไรครับ water sport indoor sport หรือ outdoor sport ครับ แบดมินตัน เล่นข้างในนะ เล่นภายใน อ่ะฮะ โอเค แบดมินตัน แล้วก็เขียนลงไปเลยว่า แบด Minton โอเค badminton ต่อมาเลย ต่อมาเลยนะฮะ water polo water polo อ่าฮะ water polo เป็นกีฬาอะไรครับ อันนี้ถ้าสมมติคนแปลไม่ออกเนาะ ถ้าเห็นคำว่า water ก็ตอบได้เลยครับ เป็นกีฬาทางน้ำแน่นอนก็เขียนลงไป water polo ต่อมา football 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 เป็นกีฬาไหนครับ ทางน้ำไหม water sport ไหม indoor sport หรือ outdoor sport ครับ football แน่นอนเป็นกีฬาข้างนอกนะครับ ก็คือ football อยู่ตรงนี้ ง่ายๆใช่ไหมอ่า ต่อมา table tennis table tennis กีฬาข้างในหรือข้างนอกครับ indoor หรือ outdoor ข้างในครับ table tennis T E N N I S table tennis ต่อมา อันนี้เลยครับ diving diving กีฬาดำน้ำครับ การดำน้ำอยู่ตรง water sport เราก็เขียนลงไปเลย diving โอเค and next is sailing sailing การเดินเรือ sailing การเดินเดินเรือเรือใบอะไรอย่างเงี้ย sailing อยู่ตรงไหนครับ water sport ใช่ sailing ง่ายๆเอง sailing โอเค ต่อมาเลยนะครับ basketball basketball เป็นกีฬาข้างนอกหรือข้างใน อ่า เราเคยดูทีวีใช่ไหม หรือว่าดูการ์ตูนใช่ไหมแอนิเมชันเขาจะเล่นข้างในนะ indoor sports basket B A L L ball โอเค ต่อมา golf golf เราเล่นข้างในหรือข้างนอกครับ indoor หรือ outdoor ข้างนอกสิครับ golf G O L F โอเค สุดท้ายแล้ว the last one is rugby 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 กีฬารักบี้ครับ เราโยนตรงไหนครับ water sport ไหม กีฬาทางน้ำไหมครับ เล่นในน้ำไหมอ่า ไม่นั่นเอง เราเล่นข้างนอกนะครับ outdoor sports rugby โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใบงานที่ สิบสองจุดหนึ่ง เนาะของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนน่ะจะคิดว่าในเนื้อเรื่องนี้จะง่ายที่สุดเนาะเท่าที่เราทำมานะครับ เป็นการแยกประเภทกีฬานั่นเองนะถ้าน้องๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจพี่ด้วยนะ จะได้ทำคลิปวิดีโอ สิบสองจุดสอง สิบสองจุดสาม ต่อไปเลยอ่ะฮะ โอเค วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ติดตามต่อไปใบงานที่ สิบสองจุดสอง และ สิบสองจุดสาม ใบงานที่ สิบสองจุดสอง และก็ใบงานที่ สิบสองจุดสาม นะฮะ เราจะต้องฟังจากบทสนทนานี้นั่นเองนะครับ ติดตามตอนต่อไป